ทุกคน say hi ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านถ่ายเอกสาร เพราะว่าเรากำลังสาร ผลตรวจ 48 ชั่วโมงนะคะทุกคน เรากำลังจะไปตรวจสุขภาพ นี่เลย นี่เลย ของไปบอด ย้อนแสง เราไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ เราก็เลยจะต้องมาปริ้นผลตรวจ 48 ชั่วโมงก่อน แล้วก็เอาพาสปอร์ตปริ้นพาสปอร์ต แล้วก็ รูปถ่ายเราอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลทำอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคนดูค่ะ มันก็จะมีเป็นแถวขึ้นไปอย่างนี้ เราก็ต้องไปต่อแถว คิดว่าเราจะได้เข้าตอนไหนเอ่ย คือพวกเราต้อง เข้าต่อแถวก่อน อ๋อมึงไม่ใช่ว่ะ อ๋อนี่มันคืออันนี้ อ๋อผิดที่นะคะทุกคน มันคืออันนี้นะคะ เราก็มารอดูนะคะว่าเราต้องมาตรวจอะไรของที่นี่บ้าง มานะคะ เราก็จะต้องขึ้นไปชั้น2แบบนี้ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าต้องทำอะไรต่อ我们要检查的是工大学生的，留学生的，是的。好的สองนะคะ เราก็เตรียมรูปหนึ่งใบ แล้วก็พาสปอร์ตของเรานะคะ เอามาให้พี่ๆเขาที่ตรงนี้ นี่ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มานั่งรอเนาะ เขาบอกว่าก็ให้เรานั่งรอก่อนสักครู่ แล้วก็รอดูนะคะ ว่าหลังจากนี้ทำอะไร อาจจะมีตรวจเลือด ต่างๆ น่าจะเป็นแบบว่าอีปานตรวจ สุขภาพทั่วไป พอเขาไปทำเอกสารแล้วเสร็จนะคะ ทุกคนเขาก็จะไล่เราลงมาให้มาที่อีโหลนะคะ ก็คือมาชั้นหนึ่งเนาะ เพื่อมา จ่ายตังค์นี่เราก็ได้เอกสารแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเจฟเฟ่เนาะ ก็คือเขาให้เรามาจ่ายตังค์ก่อนเนาะ ก็คงให้ทำอย่างอื่นต่อ
给你给你
นี่เลย 我有ปก
โอเคบอกอยู่
好的ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์กันเนาะ นี่ อันนี้บรรยากาศในโรงพยาบาล เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน ทุกคนเราก็ทำการจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว เป็นตามจำนวนเงินเท่านี้ นี่นะคะ เพื่อนก็กำลังจ่ายตังค์อยู่ เราสามารถ ใช้เงินสดก็ได้ จื้อฟู่เป่าอาลีเพย์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเวซินก็ได้นะคะ แล้วก็ ย่งขาก็ได้ก็คือใช้การ์ดรูดเนาะ อ้นก็ใช้ บัตร ICBC ของ ประเทศไทยรูดเหมือนกันนะคะทุกคน ก็ตามจำนวนเท่านี้เลยห้องนะคะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเราก็ขึ้นเนาะ แบบนี้นี่เลยไม่อยากถ่ายนานนะคะ โอ้โห ถึงมา เจ็บบอ พี่บอสร้องอย่างดังมากตื่นเต้นอยู่นะพูดถึงตื่นเต้นอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาต่อแถวนะคะรอบไปตรวจ นี่เลย ได้ยินเสียงพี่บอสร้องเมื่อกี้แล้วตื่นเต้นอ่ะ นะคะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราเนี่ยไปตรวจเลือดมาแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรานะคะมาตรวจนี่เลยแกนหน้าอกนะคะ นี่พอเต่าหน้า ก็จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะทุกคนแต่ก็ประมาณนี้แหละก็คือเขาให้แบบอีกเกอร์เหลือไหลอีกเกอร์เหลือนะคะเราก็ต้องรออยู่ข้างนอกก่อนในห้องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้หญิงก็ซื้อชั้นในเนาะถอดเสื้อในออกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแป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 ะเหมือนตอนที่เราตรวจสุขภาพตอนเข้ามหาลัยของทุกคนที่ประเทศไทยแหละเหมือนกันเลย เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวอ้นก็กำลังต่อแถวอยู่รอเพื่อนตรวจเสร็จก่อน เมื่อกี้นะคะเราไปตรวจคลื่นหัวใจเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังมารอวัด นี่เลยไปวัดมาแล้วเป็นไงบ้าง
เขาขอแอลกอฮอล์ได้ไหมอ่ะ
มึงเลือดสาดเหรอ
บอกเขา
หยุดไหลยัง
เออเคยทาแอลกอฮอล์
ส่วนของอ้นก็คือตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่า เป็นคนที่เผาเยอะเป็นคนที่แบบว่าหัวใจอะเต้นเยอะเกินอะทุกคน แล้วก็ความดันอีกนะคะแล้วก็วัดความดันกับตรวจเท้าต่างๆวัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะคะแล้วเขาก็จะพาเราไปอีกตึกหนึ่งทุกคนต้องเดินออกมาอย่างนี้ แล้วก็มีพี่พยาบาลนะคะก็พาเราเดินไปเรื่อยๆ พาอ้นมากิน ตามคาดเลยเผาก็ความดัน สูงพอกันเลย <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาเร็วมั้งคะมันก็เลยว่าสูง แต่เผาอ้นสูงตลอดเลยอ่ะ น้ำหนักตัวด้วยหรือเปล่า แต่ก็เดินไกลเหมือนกันนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะไปตึกนี่เลย เราเดินมาจากตึกนู่นนู่นเห็นไหมต้าอ้าโหลตรงนู้นนะคะเราก็คือเดินมาเรื่อยๆพี่พยาบาลเขาก็กำลัง <laughs> ช่วยๆกันหาทางไปนะคะทุกคน เกือบจะหมีลู่แล้ว น่ารักก็ พยาบาลแบบ จะมาข่าวเขออ้าย น่ารักเนาะ นี่ บริเวณรอบๆนะคะ นี่เลย พอเรามาถึงอีกตึกหนึ่งแล้วก็คือกำลังรอไปตรวจอะไรต่อไปก็ไม่รู้อะ นี่เลยผลเยอรมัน
ตรวจเลือดเขาถือเลือดเรามาด้วย
เขาน่าจะเอาเลือดมาแลบหรือเปล่า
เอาเลือดเรามาด้วยเลย
ใช่ ก็ต้องมารอนะคะว่าตอนนี้จะไปไหนต่อ นี่เลย เราก็จะมีพี่พยาบาลพามานะคะ แบบนี้ กำลังรอลิฟต์อยู่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็มาตรวจสุขภาพมาเอ็กซเรย์นะคะ พอเราลงลิฟต์มาเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็มาเอ็กซเรย์เมื่อกี้นะคะ เราทุกคนก็เอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนาะ ก็กำลังจะไปด่านต่อไปนะทุกคน เอ็กซเรย์ก็ไม่มีอะไรนะคะแค่เอ็กซเรย์ปอดอย่างเดียว อันนี้นะทุกคนเราตรวจเสร็จแล้ว ตรวจเยอะไหมเบลเลือดสาดเลยคนนี้ยังไง
พอดีว่าคนร้อนแรงเลือดเยอะ ก็เลยก็อ่อนเพลีย
<laughs> ถึงกับมืออ่อนเลยตรวจเลือดมา
จริง
ทำไมถึงสาดได้ยังไงสิ
ไม่รู้อาจจะเพราะว่าแบบไม่ได้กดไว้มั้งแบบตอนนั้นคือแบบ หอบทั้งแบบมันเข้าใจไหมแบบกระเป๋าเอกสารแล้วก็แบบเสื้อกันหนาวเงี้ยก็ไม่มีมือจับกดแผลไว้หันมาอีกทีแบบเลือดไหลเต็มแขน เดินกลับไปหาเขาให้เขาเช็ดเลือดให้ใหม่
คือเราเพื่อนเราคือเลือดสาดแบบลงพื้นนะทุกคน นี่เราตรวจเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไป หาอะไรกินเนาะแล้วก็มาเจอจัตุรัสตรงนี้คือแบบ
ใช้คำว่าจัตุรัส
ไม่รู้ <laughs> สแควร์สักอย่างอะมึงเวอร์มากสวยมาก นี่ คือมันสวยอยู่เด้อล่ะ เจ้าเป็นคนบ้านใดใช่เด้อล่ะ นี่เลยสวยมากทุกคนงั้น วันนี้นะ ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันเนาะถ่ายรูปตรงนี้เสร็จ ก็ ไม่เอาละ จะเจียนบ๊ายบาย